ต่อจากนี้ไปนะครับอยากให้พี่น้องได้พบกับ กำลังใจจากจังหวัดนครราชสีมาครับขอพี่น้องพบกับพี่ชัยตะวันใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ขอเวลาสั้นๆนะครับเบรกวิชาการ เมื่อกี้รู้สึกผมเชื่อว่าพี่น้องรู้สึกเดียวกับ หลังเวทีครับเราได้ตัวแทนอาจารย์ภูวดลแล้วนะครับอาจารย์จรูญนะครับ ได้ฟังการพูดถึงสสในสภา เราเรียกสภาเป็นสภาสัตว์นรกถูกใจไหมครับพี่น้องครับ ถูกใจนะครับ และผมมาวันนี้ในฐานะตัวแทนพี่น้องโคราชนะครับและก็ได้รับมอบหมายจากประธานสุพจน์ปริยเกียรติสกุลประธานพันธมิตรโคราชซึ่งเราขับเคลื่อนด้วยความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนสำหรับการขับไล่และการแก้ปัญหาของรัฐบาลชุดนี้นะครับ ครับพี่น้องครับพันธมิตรโคราชขับเคลื่อนได้ในทุกวันนี้ซึ่งพี่น้องให้การยอมรับกันพอสมควรว่าโคราชเข้มแข็งแน่นอนครับความเข้มแข็งก็คล้ายๆกับพี่น้องจากทั่วสารทิศนะครับเรามีการเติมเต็มกำลังเรามีการเติมเต็มจากปัจจัยทุกภาคส่วนของพี่น้องโคราชนะครับ ซึ่งวันนี้เฮียสุพจน์บอกว่ายังไงเสียก็อยากจะทักทายและก็บอกกล่าวให้พี่น้องที่มีโอกาสแวะเวียนไปที่โคราชนะครับเราอยากจะตอบแทนและแนะนำสิ่งดีๆในโคราชให้กับพี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่นี่รวมถึงทางบ้านที่อยู่หน้าจอนะครับถ้าท่านได้มีโอกาสเข้าไปเหยียบหรือสัมผัสจังหวัดนครราชสีมานะครับในเบื้องต้นแหล่งท่องเที่ยวนี่เราไว้ไปคุยกันที่นั่นนะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสไปกราบ หลวงย่าโมนะครับหรือหลวงพ่อคูณนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะบอกพี่น้องด้วยการแนะนำร้านอาหารดีๆนะครับซึ่งร้านอาหารที่ผมจะพูดถึงเนี้ยทุกครั้งที่มีความเคลื่อนไหวของพี่น้องพันธมิตรโคราชท่านจะต้องมีส่วนร่วมทันทีครับ นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป่าปากครับอยู่แยกกองเมืองขอเสียงตบมือให้ด้วยนะครับ ทุกครั้งครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป่าปากทานไปเป่าปากไปนะครับ ร้านเสริมสวย กุญชรีนะครับร้านเสริมสวยกุญชรีนี่เฮียพจน์บอกว่า พี่น้องที่อายุประมาณสัก 50-60 ปีเนี่ยนะครับเข้าไปเสริมสวยสักครึ่งชั่วโมงออกมานี่จำไม่ได้เลยคนทางบ้านนะครับลดอายุลงมากเลยครับอันนี้ต้องพิสูจน์นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับแล้วก็ร้านอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านชูบัวใหญ่นะครับร้านเจ๊ชูบัวใหญ่ซึ่งขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทุกครั้งที่มีสัญญาณขับเคลื่อนของพี่น้องพันธมิตรชูบัวใหญ่นี่จะต้องผมว่าฟังอยู่นะครับขอเสียงตบมือให้ท่านเลยครับ วันนี้ครับพี่น้องครับอยากจะบอกนะครับว่าความสัมพันธ์และการให้กำลังใจกันอย่างนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่โคราชเราจะมีการสานสัมพันธ์กันตลอดเวลาแล้วการขับเคลื่อนของเราแน่นอนครับน่าจะเป็นสัปดาห์ หน้านี้ข้างหน้านี้นะครับเราจะมีอาหารรสเด็ดที่มาเชิดชูประกาศศักดิ์ศรีและชื่อเสียงของชาวโคราชอีกนะครับไม่ใช่ผัดหมี่ครับ ขอแย้มจริงๆประธานสุพจน์บอกว่าอย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวพี่น้องจะรู้ทันเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นชื่อเสียงของท้องถิ่นยังไงก็ให้พี่น้องติดตามเพราะว่าผัดหมี่โคราชที่เอามาเลี้ยงพี่น้องในวันนั้นพี่น้องให้การยอมรับกันอย่างแท้จริงนะครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงทีนี้สิ่งหนึ่งซึ่งถึงเวลานี้แล้วในฐานะที่พูดถึงคนโคราชมากๆผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องที่ฟังอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือทางบ้านหลังจากที่ได้ฟังสสหนึ่งดีน้ำดีหนึ่งเดียวของประเทศครับสสสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ครับหรืออาจารย์สมเกียรตินะครับพี่น้องจะได้เห็นแล้วนะครับว่าท่านได้ออกมาปรากฏตัวแล้วก็ประกาศตัวอย่างชัดเจนกับการทำหน้าที่ผู้แทนปวงชนหรือผู้แทนราษฎรสสน้ำดีท่านนี้เป็นสสที่ประกาศชัดว่ารับไม่ได้กับการทำหน้าที่ของสส จะเรียกอะไรสภาสัตว์นรกใช่ไหมครับพี่น้องครับ ผมเองก็มีโอกาสสนทนาและแลกเปลี่ยนความรู้และข้อมูลกับพี่น้องและวิทยากรมากมายและก็ยอมรับว่าพี่น้องที่นี่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ติดตาม ASTV จะมีความรู้จะมีความเข้าใจต่อปัญหาชาติบ้านเมืองมากกว่าคนธรรมดานะครับพี่น้องครับ ครับแล้วก็เวลาที่เราได้อยู่ตรงนี้กับความรู้สึกขอต้อนรับพันธมิตรศรีราชาครับมาแล้วครับเป็นขบวนเลยนะครับ สังเกตพี่น้องวันเสาร์วันอาทิตย์นี่จะมากันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับมาพร้อมเป้มาพร้อมกระเป๋ามาพร้อมอุปกรณ์มือตบขาดไม่ได้เลยทีเดียวครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคำว่าพันธมิตรคำว่าผู้รักชาตินะครับแล้วเราก็จะยืนอยู่อย่างนี้เคียงคู่ไปกับแกนนำของเราตลอดไปครับ ครับ ก็ต้อนรับพี่น้องพันธมิตรศรีราชากันนะครับมากันอย่างเนืองแน่นแม่มือตบมีทุกท่านเลยครับ ครับเพื่อให้เวทีศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้นำข้อมูลความรู้เติมเต็มพี่น้องตลอดไปหลังจากผมลงก็จะเป็นบันเทิงต้องขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทางบ้านด้วยรวมถึงพี่น้องโคราชนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่ชัยตะวันใหม่นะครับจากนครราชสีมานะครับ พี่น้องครับ ช่วงนี้ตำรวจยังไม่สลายอย่าตื่นเต้น มีคนจอดรถเอาไว้ลืมปิดไฟครับพี่น้องคิดว่าตำรวจจะมาสลายก็เลยลืม ปิดไฟ
เตรียมพร้อมเอาไว้
จอดอยู่ริมคลองนะครับพอสำเภาทอสันฐาน613กทมรถเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ น้องอาร์ตครับเป็นประจำนะครับเป็นประจำเวลาเกิดเวลามีความคึกคักเกิดขึ้น พี่ๆน้องๆจากทุกสารทิศนะครับราชบุรีศรีราชานครราชสีมาต่างระดมกำลัง มาแล้วบางทีก็ลืมปิดไฟลืมปิดกระจกนะครับนี่ก็เป็นความคึกคัก พี่น้องมีใจอยากจะมาช่วยกันนะฮะ
ครับฟังเวทีเสวนาฟังผู้ปราศัยที่ผ่านมาพี่น้องก็เห็นถึงความเลวร้ายนะครับของนักการเมืองแล้วก็ระบบของการเลือกตั้งใช่ไหมครับพี่น้องนะครับเราไม่ได้เสื่อมศรัทธาต่อประชาธิปไตยแต่เราเสื่อมศรัทธาต่อนักเลือกตั้งใช่ไหมครับพี่น้อง นะครับ เข้าไปเพื่อกอบโกยก่อกินผลประโยชน์เอามาแบ่งสรรปันส่วนแบ่งเค้กมองภาษีของเราเป็นเค้กก้อนโตที่จะแบ่งกันไปกินอย่างอิ่มหมีพีมันนะครับพี่น้องแล้วก็อย่างที่บอกว่า ก็มีคนบอกว่าพันธมิตรเราไม่เห็นจะเอาสักคนเลย นักการเมืองพูดคนไหนขึ้นมานะผลสำรวจที่สำรวจออกมาร้อยตำรวจเอกปุรชัยก็มองดูมีจุดอ่อนอยู่นะครับหลายต่อหลายคนบอกเราเหมือนกบเลือกนายหรือเปล่า พี่น้องว่ายังไงครับ เหมือนไหมครับ
พี่น้อง
นิทานกบเลือกนายพี่น้องจำได้ไหมครับ นะครับกบเลือกนายคือกบไม่ยอมเลือกกบด้วยกันเอง แต่ไปเลือกนกกระสานกกระยางมาแล้วก็มากินกบใช่ไหมครับ เราเนี่ยคือกบเลือกนายที่ไม่เอาพวกนกกระสานกกระยางมากินพวกเราใช่ไหมครับ เราต้องการที่จะให้เป็นประชาชนที่มีคุณธรรมเช่นเดียวกันเข้าไปบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
พี่น้องครับขออนุญาตหน้าที่แห่งนี้